ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Face duenpen และในค่ำคืนนี้ทุกท่านจะรู้แล้วว่าผู้เข้าแข่งขันคนไหน จะได้อยู่ในทีมของ mentor ท่านใด และนี่คือ mentor ทั้ง 3 ท่านของเรา คนแรก mentor B Black คนที่ 2 mentor ลูกเกดต่อเต่าสระอุ และคนที่ 3 mentor คริสตอลิส ในรอบนี้ mentor ทั้ง 3 ท่านจะต้องเลือกลูกทีมเพื่อเข้าสู่ทีมตัวเองทั้งหมด 3 คน และนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนแรก เชิญพบกับเธอครับ คุณไม่ใช่ The Face ครับ เชิญ mentor พบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปครับ เปิดสิ แบตมันจะป้ายแล้ว
เทน
เทนหรือว่า
เทนมาจากอเมริกา ใช่เพิ่งบินมา
ทำไมเธอถึงอยากมาประกวด The Face
อ๋อคือเทนดู The Face ตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว แล้วเทนก็ชอบมา เทนก็เลยมาไทยแลนด์
แล้วหัวเราะทำไมคะ
No, nothing.
น้องมีโครงสร้างที่ดี มีส่วนสูง มีหน้าตาที่พร้อม พี่ว่ายังไงเนี่ย พี่ในฐานะที่พี่ ปีที่แล้วพี่ก็พาซาบรีนาได้แชมป์ไงปีนี้พี่ก็สามารถ
ใช่ฉันดู Gossip Girl ฉันดู
ดู The Face พอ
แต่สำหรับพี่นะคะ ชนะคราวที่แล้วพี่ว่าก็เป็นเรื่องของอดีตพี่มองเรื่องปัจจุบันมากกว่า
ถึงเวลาแล้วครับที่เทนต้องเลือก mentor
mentor ทุกคนเป็น mentor ที่อยู่ในใจของเทน
ไม่มีเจนนิเฟอร์คิมโจอี้บอย
ไม่มีเทนขอเลือกmentor ลูกเค้ก ลูกเค้ก
เชิญพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปครับ mentor ทั้ง 3 ยกป้ายเลยครับ
ชื่ออะไรคะ
นิวตอน ทำไมนิวตอนถึงมาประกวด The Face คะ มั่นใจ
ก็แล้วแต่นะคะว่าน้องจะเลือกจะอยู่กับพี่หรือว่าจะอยู่กับ B Black ซึ่ง ส่วนสูงอะนะคะ แล้วก็การไว้หนวดของ mentor พี่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงน้องจะเชื่อในรูปร่างของใครมากกว่ากัน ว่าใครที่สามารถพาน้องไปถึง ความเป็น The Face ดูหน้าค่ะ
เจ็บๆใกล้ๆก็ได้ค่ะ
เชิญผู้แข่งขันเลือก mentor เลยครับ
เหม็นกลิ่นเหล้ามากเลย
และนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
เซอร์ไพรส์อะพี่เซอร์ไพรส์กับ look วันนี้มากว่า น้องดูแลตัวเอง หน้าท้องน้องที่แบบ เฮ้ย นี่สามารถพัฒนาได้อ่ะ สะดือดำมาก
พี่ว่าหน้าอย่างน้องเนี่ยเป็นนางเอกได้ ถ้าอยู่กับพี่พี่จะให้น้องเป็นนางเอกได้ ตอนนี้เอาตรงคือลุคน้องดู cheap มาก
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะ
น้องไหวปะคะ
เต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น
ใจเย็นใจเย็น
นี่ตัดเป็นแบบตัดเป็นโฆษณาได้เลยนะ
เลือกอยู่ทีม พี่คิตริสค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปครับ
เอ้ย ไม่มีใครเลยเหรอ
mentor ทั้งสามท่านยกป้ายด้วยครับ
พี่
ใส่
ยกไปดอก
อ้าวไม่มีใครเลือกเหรอคะ
ดูเหมือนว่า mentor บีจะชอบเลือกลูกทีมที่แปลกๆ
ใช่ค่ะก็จังหวะที่น้องเดินเข้ามาเนี่ย จมูกน้องเตะตาพี่มาก พี่ว่าจมูกน้องไม่มีอะไรแล้วก็ จมูกน้องมีอะไรคะซิลิโคนค่ะซิลิโคนพี่ชอบค่ะ
ส่วนตัวบีคิดว่าน้องเขาเหมือนกวนครูเตะบอล
ชื่ออะไรคะกูชื่อบี กูชื่อบีค่ะอีดอก
เนี่ยคริสว่าน้องเขาเหมือนเทพกวนอูออกมาเตะบอลนะคะ
คริสอ่ะ คริสต้องหัดเดินแบบมากกว่านี้นะจ๊ะ
ยินดีด้วยครับน้องชื่อ
น้องหม่ำค่ะ
น้องหม่ำอยู่ทีม mentor บีครับ
ชื่ออะไรคะ
ไม่พูดก็งง
ทำอะไรมาบ้างสูงเท่าไหร่คะ
160ค่ะ
หนูมีคำถามค่ะพี่ลูกเกดต่อเต่าสระอู
ว้า
ถ้าเกิดอยู่ในการแข่งขันแล้วน้องเขาโกหกจมูกน้องเขาจะยาวขึ้นมาไหมคะ
พี่รู้สึกว่าพี่ชอบเงาหน้าน้อง ดูแบบ
Exotic
บีว่าหน้าน้องเขาช้ำปะค่ะ
แต่
หน้าเหมือนแพทณปภาค่ะ
คริสว่าถ้าเกิดน้องเขาเติมคางนิดนึงอ่ะน้องเขาจะไม่ได้หน้ารูปวีนะคะหน้ารูปตัวไอ ไอยาว
เลือกหมดเลยเหรอ
ยินดีนะครับน้องมิซายอยู่ ทีมพี่ลูกเกดต่อเต่าสระอูครับ เชิญครับ
เอ้ยไม่มีใครเลือก
เชิญยกป้ายด้วยครับ
อ้าว
น้องคะ มาเล่นๆ มาเล่นๆน้องวันละ500พี่บอกแล้วว่า extra อย่าออกมา extra หรือว่าเป็น stage แล้วคนไม่พอ ไม่มีใครเลือกค่ะน้อง
ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะ
น้องไม่ใช่ The Face ครับ
โอ้ย
บีว่าน้องเมื่อกี้เขาดูเป็นโรคอะค่ะไม่รู้ว่าเป็นออทิสติกหรืออะไรหรือเปล่าแต่ว่า
ดาวซินโดรม
ดาวซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบีว่าเขาไม่เหมาะ
จมูกมันดูสั้นๆนิ้วดู ลักษณะคล้าย ถ้าน้องเดินอย่างนี้ก็ไม่ใช่
แต่คริสว่าอย่าว่าน้องเขาค่ะเขาเหมือนกบภูเขา กบภูเขาแบบน่ากลัวมากโอเคค่ะ
mentor อย่าเพิ่งตีกันครับ ชื่ออะไรครับ
มันปิดแล้วเตียนมันยังร้อนอยู่
น้องใส่รองเท้าอะไรมา อีกแล้ว
น้องเขาเป็นโรคเท้าหงิกบ้าง
พี่ว่า
ไม่เอาทะลุ
มาจากร้านมนนมสดแน่ๆค่ะมีเสื้อแล้ว
หน้าน้องนะ เงาเดียวกับอีโต๊ะเมื่อกี้เลย อีพี่ชายโต๊ะเมื่อกี้อะค่ะเงาคล้ายๆกันเลยค่ะพี่ว่า
หนูว่าน่าจะหมอเดียวกัน
ใช่พี่ชอบหน้าสไตล์นี้ พี่ว่า หนูต้องได้เป็น The Face ที่สุด
พี่ชอบน้องตอนที่น้องเดินออกจากม่านมาก จมูกน้องเตะตาพี่อีกแล้ว พี่ว่าการที่น้องสวมใส่รองเท้าแก้วใบนี้ คู่นี้เนี่ย เป็น taste ที่ดีมาก ไม่ใช่อีนี่ค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่ น้องโอ๊คต้องเลือก mentor แล้ว
วันนี้หนูขอเลือก
มึงไปนั่งตรงนั้นเร็ว มันจะได้รีบเล่น
เดี๋ยวพี่เกด
พี่เกดคนที่สามแล้วค่ะ
ตอนนี้ mentor ทั้ง 3 ท่านนะครับสำหรับพี่เกดต่อเต่าสรุป ได้ลูกทีมครบแล้วก็ยังเหลือ mentor คริสตอลิสแล้วก็ mentor บีแบ็กที่ยังเหลือลูกทีมอีกทีมละ 2 คน และนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
บอกเปิดเปิดเปิดครับ
คริสยกซี่
เหลือสองไม่ใช่เหรอ ฉันเหลือคนเดียว
เขาสูงนะ
ไม่ใช่ เก่งเก่ง
ฮะ
พี่พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เอาเวลา
พี่มือเลยครับพี่มือไหล
ทีมเธอตัวเล็ก สูงไปไว้เดินแบบไง
แต่หนูได้ตัวพีคนะคะพี่
หนูได้
ใครมีโซดาเลยปะ
เทียน หนูไม่อยากให้เขามาขัดกันหนูอยากให้เขาสู้กัน
โอเค
แบบเปิดได้ดิ
It's up to you
หนูว่าควรจะเป็นทีม
มันเอาไปแล้ว
พี่บีครับ
มา
เปลี่ยนใจตอนนี้
อ้าว
โอ้ว้าว
ทีนี้นะครับน้องบูมได้อยู่ทีมพี่บีแบ็คครับทำไมถึงเลือกน้องบูมครับ
คือตอนแรกบีก็ไม่มั่นใจแต่ว่า
ไม่มั่นใจก็กลับไปเลยครับ
อ้าวพี่
เออ ว่ามาเมื่อตี
อย่าสั่นเนี่ยเป็นไรอ่ะ
บอก
พี่เกดคะดูแลลูกทีมด้วยค่ะ
พี่เกดค่ะระวังค่ะ บางทีหนูก็กลัวว่าหันหน้าไปมองพี่บีปุ๊บหนูนึกว่าพี่หงาคาราวาน
เออ
สวยมาก
สูงมาก
ทำไมน้องใช้มือทำไมน้องตอนนี้ด้วย
บีไม่เอาแล้วค่ะ บีกลัว บีไม่เข้าใจว่าทำไมน้องเขาเยอะขนาดนี้อะค่ะ
ฉีด
อ่า หนูต้องเลือกแล้วหนูต้องเลือก
คริสตอลีครับ
พี่เหลือหนึ่งใช่ไหม
ใช่
พี่มั่นใจมาก ว่า น้องไม่ได้ the face ก็ต้องเป็น the leg แล้วแต่น้องละกันว่าจะอยู่ทีมพี่บีหรือว่าทีมพี่ เพราะว่าทีมพี่ก็มีแต่พวกมี potential แล้วก็ภาพลักษณ์ดูสวยงามไม่เหมือนทีมพี่หงาคาราวาน
เลือกเอาละกันค่ะน้องค่ะแล้วก็พี่ชอบ หลุมบนหน้าน้องมากพี่ว่าการที่น้องไม่หลุมบนหน้าทำให้น้องต่างที่มั่นใจตัวน้อง
เราต้องสู้นะ
ต้องเลือกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไม่ต้องก็ได้ค่ะ
คือ หนูเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นค่ะ คือครีมหนูห้อง
เบียร์
ครีมหนูหายไป
ไม่มีอีมัมไม่เปิดเผยตอนไหน
แม่ mentor ใช้ครีมหนู
ไม่ดี
หนูขอเลือก mentor นี้ค่ะ
ทำไมเลือกต้องมนครับ
คือคนนี้เตะตาบีตั้งแต่จังหวะที่เขาเดินมาถึงมาแล้วก็ ใบหน้าของเขาที่ยาวแล้วก็ คลายมะม่วงดู strong มากสำหรับบีบีรู้สึกว่าเขามี potential มากๆ การที่เขาบอกว่าแม่บีขโมยครีมเขา บีจะทำให้เขารู้ว่า แม่บีไม่ได้ขโมยครีมเขา บีจะปั้นเขา แล้วบีจะให้ครีมเขา บีมั่นใจ
การที่ น้องต้องจอกรันเขาไม่ได้เลือกคริสคริสไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ เพราะคริส คิดว่าดีแล้วแหละให้เขาไปลองอะไรกับสิ่ง ปฏิกูลนะคะ ว่าในทีมนั้น สภาพ mentor บีคริสก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก ว่านอกจากปล่อยให้ที่บ้านมาขโมยครีมน้องเขาแล้ว หนวดก็ไม่โกน ไม่รู้ว่าเคยเข้าเซเว่นหรือเปล่าอะค่ะ
ทีมบีครบแล้วค่ะ
อ้าว
ลองมาเลยบ้าน633
เออ
ไม่เรื่องเปลี่ยนกันตัดกล้องไปตัดกล้องมา
เหลือแค่พี่คริส
เหลือคริสค่ะ
คนเดียว
พี่คนสุดท้ายนะฮะ
เดตันโตอ่ะ
ไม่เล่นครับ
ฮีโร่อ่ะ
ไม่เล่น
หรือมึงเหรอ
ดีเจเป็นพิธีกรอยู่กับคุณ จริง
mentor ทั้งสามท่านจะต้องเลือกจับฉลากเลือกห้องสำหรับบีบลูกทีมตัวเองนะครับ เชิญเลือกครับ
มีกระถางที่ดีกว่านี้ไหม
ทำไมต้องถอดรองเท้าคะ
ห้องสามคือห้องที่ดีที่สุด
ห้องสอง
ห้องสามครับ
ห้องสองคือห้องน้ำห้องหนึ่งคือห้องเก็บของ
mentor บีได้ห้องเก็บของนะครับ ส่วน mentor ลูกเกดต่อเต่าสระอุได้ห้องนอนครับ
ห้องก็บอก
แล้วก็ mentor คริสตอลิสได้ห้องน้ำครับ
ทีมคริสค่ะ ทีมบีค่ะ
ทีมลูกเมียน้อย มีผลไม้สีทองทำอะไรดีอ่ะ
แต่งหน้าดอกทอง
ชอบที่ต้องไปเตรียมอ่ะ
สำหรับรอบนี้นะครับ ผู้เข้าแข่งขันจะได้พบกับแคมเปญ Steal the Groom หรือถ่ายกับผัวเพื่อน
มา
ซึ่งวันนี้เรื่องราวก็คือเป็นปาร์ตี้ที่จัดสละโสดให้กับรีวายนะฮะ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านจะต้องถ่ายรูปคู่กับ
ตัวค่ะ
คู่ว่าที่ผัวรีวายนะครับ
ทีมแรกไป
อย่าเพิ่งเป็นพิธีกรเหรอ เป็นผู้เข้าแข่งขันสำหรับในรอบนี้นะครับ เราได้กรรมการเกียรติมศักดิ์
เกดก็ดูไม่ไหวแล้วตอนนี้
ได้แก่นี่ครับนี่คือกรรมการเกียรติมศักดิ์ของเราสำหรับทีมแรกที่จะได้เข้าไปถ่ายภาพคู่กับว่าที่ผัวรีวายครับ ได้แก่ทีม ในฐานะที่เป็นผัวของรีวายให้ลูกค้าเลือกดีกว่าลูกค้าจะเลือกทีมไหนอยากเห็นทีมไหนเป็นทีมแรกในการ
ถ้าอย่างนั้นรีวายก็ขอเป็นทีมคริสตอริสแล้วกันค่ะ
ทีมที่ตอนนี้นะครับเป็นทีมแรกที่จะได้ถ่ายคู่กับผัวรีวายและทีมที่สองคือทีม
ทีมที่สองพี่บีแบล็กแล้วกัน
ครับ และพี่ลูกเกดต่อเต่าสระอุคือทีมที่สาม
เรื่องอย่างนี้ก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าใครจะชนะ
ถ้าพร้อมแล้ว mentor ทั้งสามพาลูกทีมไปเตรียมตัว